เนอะ
เฮ้ยฉันจะฆ่าพวกแกฉันจะฆ่าพวกแกทุกคน
แหม น่ากลัวจริงๆ แบบนี้แหละพวกมนุษย์ถึงได้รับมือลำบาก
ฉัน เป็น มนุษย์เหรอ
นี่จำไม่ได้เหรอ เธอเนี่ย เป็นผลงานของพวกเรา ถูกแปลงจากมนุษย์ไปเป็นเนทีฟ เป็นผลงานหมายเลขหนึ่งที่น่าจะจดจำจริงๆหลังจากนั้นก็ยังช่วยอุทิศตัวให้เป็นหนูทดลอง ให้การค้นคว้ามาสไรเดอร์ซิสเต็มของพวกเราอีกด้วย
แล้วก็เลย ให้เจ้าหมอเนี่ยก๊อปปี้ตัวฉันมาสินะ
แก มาที่นี่ได้ยังไง
เฮ้ย เฮ้ยคิดทำอะไรอ่ะ จะปล่อยนายให้เป็นอิสระไง